อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปหยุดข้างหน้านะครับพี่นันนะ ตอนนี้เรามาเกียร์สองอยู่นะครับ สมมุติเหตุการณ์ว่ารถข้างหน้าเขาติดนะครับ ตรงที่ลาดชันสะพานนะพี่นันเหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ แล้วก็เหยียบเบรกเบาๆนิ่มๆนิดเดียว นิ่มๆนิดเดียว กระตุกนิดนึงไม่เป็นไรนะครับอ่ะผมสมมุติเหตุการณ์นะครับพี่นันนะ ว่ารถมันติดตรงเนินสะพานนะครับ แล้วบังเอิญติดนานด้วย
อืม
พี่นันเหยียบคลัตช์อยู่ เหยียบเบรกอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนานๆเมื่อย จะทำยังไงไม่ให้เมื่อย อันดับแรกก่อนนะครับ เกียร์ที่เราเป็นเกียร์สองอยู่ตอนนี้นะ พี่นันผลักเกียร์ขึ้นมาเป็นเกียร์ว่าง จากเกียร์สองอยู่ดันขึ้นมาเบาๆเป็นเกียร์ว่าง ว่างยังครับ
ว่างนะครับ
อ่าเช็คว่างทำยังไง ซ้ายขวาโอเคพอแค่นั้น เท้าซ้ายอย่างเดียว พี่นันปล่อยให้หมดได้เลย เพราะเท้าซ้ายนะอย่าไปปล่อยเท้าขวานะ
ครับ
ถ้าปล่อยเท้าขวาตรงนี้รถไหลโอเคเท้าซ้ายปล่อยมาให้หมดเลย อ่านี่ผมกำลังจะไล่ทีละขั้นทีละตอนที่เราปล่อยเท้าซ้ายได้โดยที่รถไม่กระตุก เพราะเป็นเกียร์ว่างแล้วใช่ไหมครับพี่นานแต่ตอนนี้เท้าขวาเหยียบเบรกไหม
ครับ เหยียบครับ
ต้องเหยียบเบรกเพราะว่าเป็นที่ลาดชัน ถ้าสมมุติพี่นันปล่อยเบรกออกมาสมมตินะครับพี่นันนะพี่นันเท้าขวาพี่นันปล่อยเบรกออกมายกเบรกออกมาเลยครับ ยกเท้ามาจากแป้นเบรกอ่ะหยุดฮะรถไหลเลย
อืม
นะครับ ถ้าติดนานๆถึงแม้จะเหลือแค่เท้าขวาเท้าเดียวเหยียบเบรกนานๆเมื่อยไหม
เมื่อยครับ
โอเคนะครับ ผมจะให้พี่นันนะ ดึงเบรกมือนะครับ อันนี้คือเบรกมือนะ ไม่ต้องกดปุ่มนะพี่นันดึงเยอะๆเลยเอาละโอเค เท้าขวาปล่อยออกมาให้หมดหมดแล้วนะเท้าขวาวางกับพื้นเลยครับ
ไหวแล้วครับ
วางกับพื้นได้เลย วางกับพื้นไปจะได้พักเท้าถูกครับ ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาวางกับพื้นเพื่อเป็นการพักเท้าจะได้ไม่เมื่อยนะครับ สมมุติเหตุการณ์ว่าข้างหน้าติดนานไงนะครับเนี่ยติดนานจะติดเท่าไหร่ก็ได้ นานเท่าไหร่ก็ได้ ไม่เมื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสมมุติว่าข้างหน้าเขาขยับ พี่นันต้องขยับตามเขาใช่ไหม
ครับ
จะขยับแบบนี้พี่นันขยับไปหนึ่งเมตรแล้วหยุดขยับไปหนึ่งเมตรแล้วหยุดนะครับ เหมือนกับว่ารถติดแบบนั้นนะครับ เราจะได้ทำตรงสะพานเนี่ยหลายครั้งหน่อย
ครับ
นะครับ โอเค ก็สมมุติว่าข้างหน้าขยับแล้วนะ พอข้างหน้าขยับปุ๊บเราจะทำสิ่งใดก่อน ที่จะต้องทำก่อนพี่นันเราอาจจะยังไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนก็ได้ เราเหยียบเบรกก่อน
เหยียบเบรก
เหยียบเบรกลงไปก่อนนะครับ กันไม่ให้รถไหลนะ แล้วก็นำเบรกมือลงครับ ตอนดึงต้องเอาลงนะพี่นันดึงขึ้นมาก่อนนิดนึงแล้วกดปุ่ม ดึงขึ้นมาก่อน อ่า แล้วก็นำเบรกมือลงเรียบร้อยไหมพี่นันจะนำเบรกมือลงได้ก็ต่อเมื่อเท้าขวาเราเหยียบแป้นแป้นเบรกไปก่อน
ครับ
ถ้าพี่นันไม่ได้เหยียบแป้นเบรกก่อนนะ เท้าเท้าขวาไม่ได้เหยียบนำเบรกมือลงเลยปุ๊บรถไหลเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะนำเบรกมือลงต้อง
เหยียบเบรก
เหยียบเบรกลงไปก่อนถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ยเราอาจจะยังไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนก็ได้ แต่แต่จังหวะต่อไปเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ย พี่นันต้องเหยียบคลัตช์เพื่อที่จะเข้าเกียร์หนึ่งนะ
ครับ
ทำไมผมถึงบอกพี่นันว่าให้เข้าเกียร์หนึ่งเพราะ สะพานถือว่าเป็นที่ลาดชัน
อืม
รถเราต้องมีกำลังมากเพียงพอที่จะให้รถขึ้นไปได้ และยิ่งถ้าขึ้นไปได้ง่ายๆยิ่งดีเลย นะครับ
ครับ
ตอนนี้พี่นันกับผมนั่งกันสองคนถือว่ารถเบา นะครับ จะขึ้นสะพานได้ง่าย แต่ แนะนำว่าต้องใช้เกียร์หนึ่งเสมอ
ครับ
ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ครับพี่นันนะครับเปรียบเทียบว่ารถของพี่นันนะเกียร์หนึ่งคือหนึ่งร้อยแรงม้า เปรียบเทียบคือเกียร์หนึ่งมีม้าหนึ่งร้อยตัว
ครับ
เกียร์หนึ่งคือเกียร์ที่ มีแรงม้าสูงสุดเพราะนั้นพี่นันจะสังเกตเลยว่าถ้าพี่นัน ออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งรถจะกระตุก จะกระชากแรงกว่าเกียร์สอง เกียร์สองมีม้า แปดสิบตัว ก็คือมีแปดสิบแรงม้า นั้นพี่นันออกตัวด้วยเกียร์สองจะปล่อยคลัตช์ง่ายกว่า นิ่มกว่าแรงกระตุกแรงกระชากน้อยกว่า
ครับ
นั้นเกียร์สอง กับเกียร์หนึ่งเกียร์ไหนมีกำลังเยอะกว่า
เกียร์หนึ่งครับ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเป็นที่ลาดชัน แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆนะให้ใช้เกียร์หนึ่งเสมอเลย นะครับ ถ้าใครนะครับหรือเพื่อนคนไหนนะ รถคันนั้นบรรทุกของหนักนะ แล้วไปขับขึ้น ที่ลาดชันสะพานเนี่ยด้วยเกียร์สองนะครูว่าโอกาสดับสูงมากเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นให้เกียร์ไหนใช้เกียร์ไหนดีที่สุด
ใช้เกียร์หนึ่งครับ
โอเคนะครับอ่ะพี่นันเหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วเข้าเกียร์หนึ่ง อ่ะค้างแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมขออธิบาย เพิ่มเติมให้นิดหน่อย พี่นันเหยียบคลัตช์สุดนะครับแล้วก็เข้าเกียร์อะไรไว้
ครับ ใช้เกียร์หนึ่งครับ
ตอนเนี้ยเกียร์หนึ่งที่ผมบอกพี่นันไปว่ามีหนึ่งร้อยแรงม้าใช่ไหม
ครับ
ตอนเนี้ยกำลังเหลือศูนย์เลย เพราะการเหยียบคลัตช์คือการตัดกำลังของรถ
อืม
ไม่ว่ามาเกียร์อะไรก็แล้วแต่ กำลังมีมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เหยียบคลัตช์ปุ๊บ กำลังเหลือศูนย์เลยเพราะนั้นพี่นันจะเห็นเลยว่าเหยียบคลัตช์ปุ๊บตกใจเหยียบคันเร่งรถไปไหม ไม่ไปไม่พุ่งแต่ที่รถไปต่อได้นะตรงนั้นคือแรงเฉื่อยที่เขาสะสมมาตั้งแต่ในช่วงแรก
ไม่ไปครับ
นะครับพี่นันตอนนี้เหยียบคลัตช์ใช่ไหม
ครับ
ถ้าขวาต้องเหยียบเบรกก่อนนะ
ครับ
สมมติ พอเข้าเกียร์หนึ่งปุ๊บบางคนไปปล่อย เท้าผิด อ่ะสมมติพี่นันลองปล่อยเท้าขวาออกจากแป้นเบรกดูอ้าวยกทั้งเท้าเลย ปุ๊บหยุด เพราะนั้น ถึงแม้เราจะเข้าเกียร์หนึ่งแล้วใช่ไหม
ครับ
ไปปล่อยเท้าขวาออกจากแป้นเบรกได้ไหม ไม่ได้
ไปไม่ได้รถไหล
เพราะนั้นไปปล่อยเท้าผิดเพราะนั้นต้องปล่อยเท้าซ้ายปล่อยคลัตช์ก่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อว่าการปล่อยคลัตช์พี่นันจะต้องค่อยๆปล่อย สังเกตมือผมนะพี่นันนะ
อืม
มือขวาผมเปรียบเทียบคือเท้าซ้ายที่เหยียบคลัตช์พี่นันต้องค่อยๆปล่อยเท้าซ้ายออกมาอย่างช้าๆอย่างช้าๆก็เหมือนกับที่พี่นันปล่อยคลัตช์ออกตัวนั่นแหละเหมือนกันเลย
ครับ ครับ
แต่พอพี่นันปล่อยคลัตช์ปุ๊บจนรถมันสั่นคลัตช์มันจับเนี่ยรถมันสั่น ผมให้พี่นันหยุดเท้าซ้ายไว้แค่นั้น
ครับ
การที่พี่นันเหยียบคลัตช์สุดแล้วปล่อยเท้าซ้ายออกมาอย่างช้าๆก็เปรียบเทียบเหมือนว่าพี่นันปล่อยม้าออกมาทีละตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวเปรียบเทียบเป็นแบบนั้น
ครับ
พี่นันปล่อยมาประมาณครึ่งหนึ่งก่อนก็คือประมาณห้าสิบแรงม้าเพราะรถคันนี้เกียร์หนึ่งผมสมมติว่ามีหนึ่งร้อยแรงม้า ปล่อยมาครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่ ห้าสิบ
ตัว
ห้าสิบตัวถูกต้องปล่อยม้ามาห้าสิบตัวประมาณนั้นเลย รถจะสั่นแล้ว
ครับ
คลัตช์จะจับแล้ว ม้าออกมาห้าสิบตัวแล้ว เตรียมพร้อมที่จะไปแล้วแต่แต่รถยังไปไม่ได้เพราะพี่นันเหยียบเบรกอยู่
เหยียบเบรก
เพราะฉะนั้นการปล่อยเบรกอ่ะดูมือขวาผมอีกเที่ยวหนึ่ง เปรียบเทียบมือขวาตัวนี้เหมือนกับแป้นเบรกนะที่พี่นันเหยียบเบรกอยู่นะเวลาพี่นันปล่อยเบรกเนี่ยอย่ายกต้นเท้าออกมาอย่างนี้
ครับ
ให้งัดแต่ปลายเท้าขึ้นฟุ๊บ ส้นเท้าเนี่ยส้นเท้าขวายังอยู่ที่พื้น
ครับ
งัดแต่ปลายเท้าขึ้นปุ๊บงัดให้หมดเลย ปล่อยเบรกให้หมดเลยปุ๊บปล่อยเบรกให้หมดเลย ถ้ารถเราเบา นะครับสะพานไม่สูงชันมาก รถขึ้นได้แน่นอนกับห้าสิบแรงม้านะ นะครับ
ครับ
แต่ถ้ายกเท้าขวาออกมาจากแป้นเบรกแล้วนะรถไม่ขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง รถเก่ากำลังหรือแรงม้าตก สองสะพานสูงชันมาก สามก็คือ รถบรรทุกของหนักมากอาจจะขึ้นไม่ได้ นะครับถ้าขึ้นไม่ได้ทำไง ขึ้นไม่ได้นะคลัตช์เมื่อกี้ที่พี่นันปล่อยมาห้าสิบแรงม้าใช่ไหม
ครับ
พี่นันปล่อยมาอีกนิดนึงก็คือห้าสิบห้าแล้วก็ค้างไว้ที่ห้าสิบห้านะ รถอาจจะขึ้นแล้วก็ได้ เพราะห้าสิบ แรงม้ามาห้าสิบตัวอาจจะไม่เพียงพอนะตอนนั้น
ครับ
ปล่อยมานิดนึงเป็นห้าสิบห้าแล้วค้างไว้รถอาจจะขึ้นเลยแต่ถ้ายังไม่ขึ้นอีก คราวนี้เท้าขวาที่พี่ยกเบรกนะตวัดไปกดคันเร่งนิดนึง อย่ากดคันเร่งเยอะ เหตุผล เพราะถ้ากดคันเร่งเยอะไป รถอาจจะพุ่งออกไปแรงจังหวะข้างหน้าเบรกพอดีไปชนท้ายเขาอีก เพราะนั้น ถ้ายกเบรกแล้วไม่ขึ้นปล่อยเท้าซ้ายออกมาห้าสิบห้าแรงม้าแล้วเท้าซ้ายค้างไว้ที่ห้าสิบห้าแรงม้ายังไม่ขึ้นอีกกดคันเร่ง ถ้ากดคันเร่งแล้วขึ้นก็จบ แต่ถ้ากดคันเร่งคันเร่งแล้วไม่ขึ้น ปล่อยเท้าซ้ายออกมาอีกนิดนึงเป็นห้าสิบห้าผมว่าขึ้นได้แน่นอน ถึงแม้ว่ารถจะบรรทุกของหนักนะ
ครับ
แต่ถ้ายังขึ้นอีกก็ต้องใช้คันเร่งช่วยละถ้าถ้าปล่อยคลัตช์เยอะเกินรถจะกระตุกดับ
ครับ
โอเคนะครับเอาละเดี๋ยวเราลองกันนะ
ครับ
อ่าตอนนี้ให้พี่นันปล่อยเท้าซ้ายออกมาอย่างช้าๆค่อยๆจับอาการสั่น จับจุดตรงนี้อ่าปล่อยแค่นิดนึง อีก อีกอีก อ่าพอละหยุดแค่นี้หยุดแค่นี้เลยนะมองกระจกขวามีใครไหม
ไม่มี
ฝั่งตรงข้ามมีไหม เท้าขวาแล้วพี่นันนะยกขึ้นมาให้หมดเลยปุ๊บยกเลยมันขึ้นแน่นอนโอเคดีแล้วครับเหยียบคลัตช์ให้สุดเหยียบเบรกหยุดใหม่เหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วเหยียบเบรกหยุดใหม่เบาๆแรงไปนิด
แรง
ไม่เป็นไร เบรกกระตุกแบบนี้ดีกว่ารถไหล <laughs> รถไหลไปชนข้างหลังเขา
ครับ
ใช่ไหมเพราะนั้นพี่นันจะสังเกตเลยว่า ต้องมีการเหยียบคันเร่งไหม
ไม่ได้เหยียบ
โอ้โหแล้วยิ่งรถพี่นันนี่รถใหม่ เครื่องก็แรงอยู่แบตเตอรี่ก็ใหม่ขึ้นง่ายเลยโอเคเดี๋ยวผมจะให้พี่นันขึ้นไปทีแล้วหยุดนะโอเคปล่อยได้ก่อน ปล่อยคลัตช์ก่อนนะอ่ะปล่อยคลัตช์ให้รถสั่น อีก ยังไม่มีกำลังถ้ายังไม่สั่นถือยังไม่มีกำลังปล่อยเบรกมาแล้วอาจจะไหลอัพสั่น พี่นันปล่อยคลัตช์ไม่เป็นไรพี่นันปล่อยคลัตช์เยอะไป ถ้าดับแป๊บนึงถ้ารถดับนะปิดแอร์ก่อน เข้าเกียร์ว่างก่อน สตาร์ทรถใหม่บิดกุญแจสตาร์ทใหม่โอเค เหตุผลที่ดับเพราะพี่นันปล่อยคลัตช์เยอะเกินไปมันสั่นมากปล่อยมา เยอะถึงหกสิบเจ็ดสิบเลยรถดับเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองใหม่นะ
ครับ
อ่ะลองดูใหม่ครับเข้าเกียร์หนึ่งใหม่ อ่ามองขวาขวามีใครไหมมองข้างหน้า
ไม่มี
อ่าปล่อยอะไรก่อนพี่นาง
ปล่อยคลัตช์ก่อนครับ
ค่อยๆปล่อยคลัตช์ให้รถสั่นคลัตช์มันจับอีกนิดนึง อีก อีกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมีรถคันขาวกำลังมาให้เขาไปก่อน ให้เขาไปก่อนอ่า อ่าไม่มีนะมองข้างหน้าใหม่ไม่มีนะครับ อ่าปล่อยอะไรก่อนครับพี่นาง
ปล่อยคลัตช์ครับ
ปล่อยขาช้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 าค่อยๆจับอาการสั่นอีกนิด อีก พอพอเท้าซ้ายอยู่แค่นี้นะ
ครับ
เปรียบเทียบห้าสิบนะ
ครับ
มามาห้าสิบตัวแล้วนะเตรียมพร้อมที่จะไปแล้วแต่ไปไม่ได้เพราะพี่นันเหยียบเบรกอยู่นะอ้าวยกเบรกขึ้นมาให้หมดปุ๊บ อ่าไปเลยมาขึ้นเลยนะโอเคครับค่อยๆขับลงนะครับพี่นานอ่ามองข้างหน้านิดนึงเพราะทางลงจะต้องเอียงมาทางซ้ายนะโอเคเหยียบคลัตช์ให้สุดก่อนเพราะเราเหยียบคลัตช์แล้วเราจะเบรกเยอะยังไงก็ได้โอเค นะครับนี่คือวิธีการขับเคลื่อนตัวออกจากที่ลาดชันนะครับ